อ่าตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านกันแล้วนะ นี่จะพาไปดู ส่วนต่างๆที่ได้ทำใหม่ อ่าอันนี้ก็คือ อันนี้นะฮะ นี่คือมุมกระจกที่เราใช้ในการทำผมลูกค้ากัน ทำใหม่หมดเลยนะฮะออกสไตล์ลายเสือแล้วก็วินเทจนิดหน่อย นะฮะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะเสียงแมวร้องฮะที่ร้านเลี้ยงแมวตัวใหญ่อย่างเงี้ยอ้วนเลยทีเดียว นะฮะอันนี้ก็จะเป็น มุมของสูทแล้วก็กางเกง skinny นะฮะที่เราแขวนไว้ นะฮะ แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นชุดราตรี นี่ เราก็ได้ มาเอาใจลูกค้าที่จะไปออกงานชุดราตรีสไตล์ต่างๆนะฮะ ก็มีหลายไซส์หลายสไตล์ ก็ว่ากันไปส่วนหนึ่งก็ ก็ยังป๊อปอยู่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสั้นข้างยาวข้างเราก็มีนะฮะส่วนมากจะเน้นเป็นสีเอ่อเบาๆนะฮะไม่ค่อยฉูดมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผ้าซีทรูราตรีตัวนี้กำลังฮิตนะครับเป็นผ้าซีทรูสามารถใส่ได้หลายสไตล์เลยทีเดียว นะฮะ ก็จะทำเป็นแขนเดียวก็ได้หรือจะทำเป็นสองแขนหรือจะทำเป็นแค่เกาะอกก็ได้นะครับเพราะว่าซีทรูตัวนี้มันเป็นฟรีซีทรูอยู่แล้ว นะครับมีสี่ฮูดนะฮะ แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นซีทรูเกาะอกครับข้างหลัง ก็จะเป็นที่กำลังฮิตกันนะครับตัวนี้จะขายอยู่ในยูนอยู่ในยูเนียนมอลล์ก็จะขายอยู่ประมาณ สามพัน กว่านะครับ สามพัน กว่าบาท ฮะแต่ร้านเราขายอยู่ที่ประมาณ หกเจ็ดร้อย โคนเท่านั้นเองนะฮะก็พอๆกันถ้าไม่รวมค่าส่งนะฮะถ้าเกิดว่าคิดว่ามันแบบว่าพอๆกันก็ขึ้นเครื่องไปซื้อเองคงจะถูกกว่าเนาะอะไรอย่างนี้ <laughs> นะฮะอันนี้ก็จะเป็น รองเท้าโซนรองเท้าของเราเริ่มตั้งแต่ข้างล่างเลยนี่ แล้วเราได้จัดทำใหม่นะฮะเพื่อให้เพื่อความหรูหรามีสไตล์มากขึ้น นี่เห็นไหมเยอะขึ้นนะฮะรองเท้าร้านเราก็จะแบบว่าเน้นปริมาณให้มันเยอะขึ้น เพราะกลัวลูกค้าเลือกไม่พอนะฮะ มีหลายสไตล์เลยทีเดียว นะฮะส่วนนำเสนอที่สุดก็น่าจะเป็นคู่นี้นะครับ คู่หรูแล้วก็ top สิบของที่ร้านนะฮะ จะเป็นคู่นี้เลย นี่ ดูนะฮะ คู่นี้จะหรูมากนะฮะ คู่นี้ by Paragon นะครับราคาขายของที่นี่ก็จะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าส่วนคู่นี้จะมีไซส์นะครับก็สนใจก็ติดต่อมาได้เป็นสีที่ไฮโซมาก นะครับแล้วก็มี ตัวนี้สีดำ แบบเดียวกัน นี่ครับ Design by Paragon นะครับ ตัวนี้จะสวยเหมือนกันราคาเท่ากันครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม นะ ก็มีอีกหลายสไตล์เลยทีเดียว เยอะแยะมากมายนะครับ นี่ จะเป็นมุมรองเท้า เสร็จแล้วเราก็เดินออกมาจากชั้นรองเท้าทั้งหมด นี่คือจะเป็นห้องของเขานะ และนี่จะพามาดูห้องนั่งเล่นของที่ร้าน ซึ่งทำใหม่นะครับ อันนี้คือทำกันเองเลยทีเดียว นี่เห็นไหม เก้าอี้ตัวนี้นะครับ ทำมาจากเก้าอี้ตัวเก่าที่เราเคยทำมา เราก็ใช้ผ้าแล้วก็สเตปเปิลตัวใหญ่มาเย็บผ้าติดเข้ากับเก้าอี้นะครับ แค่นี้เราก็ได้เก้าอี้ที่สวยหรูและเป็นสไตล์ของเราเอง โดยที่ตอนนี้ของสไตล์ของที่ร้านจะเน้นเป็นสีสันนะครับ คือจะไม่มืดทึบเหมือนแต่ก่อนแล้ว เพื่อที่จะให้ลูกค้าเข้ามาเนี่ย ได้แบบว่า สดชื่นนะฮะ อันนี้เราจะทำการเปลี่ยนผ้าม่านใหม่ทั้งหมดนะฮะ ส่วนตรงนี้ เราจะมีสองโต๊ะที่นั่งด้วยกันนะครับ ส่วนตู้นี้ก็จะเป็นตู้ของเครื่องสำอางนะครับ นี่ นี่ก็จะเป็น เสื้อผ้าเบาๆ ส่วนตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้าเบาๆในราคาเบาๆ สำหรับพวกที่กระเป๋าเบาๆ <laughs> ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ตัวละร้อยร้อยกว่าเท่านั้นเอง สามารถเลือกดูเลือกชมกันได้ นะ อยู่โซนนี้ ส่วนโซนนี้ นี่เลย ก็จะเป็นชุดราตรีสั้น หมายถึงชุดเดรสสั้นนั่นเองนะฮะ ก็จะมีหลากหลายสไตล์ แต่ที่นำเสนอที่สุดคือชุด princess ชุดนี้ครับ ชุดนี้ขอบอกว่า ไม่สวยจริง อย่าใส่เชียว เพราะว่าเป๊ะมากๆกับชุดนี้นะ ก็มีอีกหลายอย่างนะฮะ รวมทั้งเคส iPhone ที่อยู่ข้างบนนะครับ เราคัด แต่ตัวเป๊ะๆไว้ให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะฮะ แล้วส่วนมุมนู้นก็จะเป็นมุมเตียงสระนะครับ มุมเตียงสระแล้วก็ลูกค้าสามารถทำผมเสร็จสามารถใช้ background ตรงนี้ในการถ่ายรูปได้ อย่างเช่น ลูกค้าอาจจะ อย่างนี้ อย่างนี้ หรือว่าแอปเบลอย่างนี้ อะไรอย่างนี้นะฮะ เพราะลูกค้าของที่ร้านนะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกประสาทดีบ้าง ประสาทไม่เต็มบ้างนะฮะ ก็จะปะปนกันไปรวมทั้งเจ้าของร้านด้วยนะฮะ พนักงานในร้านทุกคนก็ส่วนมากจะไม่ค่อยเต็มกันนะฮะ ก็จะ อยู่ประมาณนี้นะฮะ แล้วส่วนครัวนี่ไม่อยากจะให้ดูนะฮะ เอาแบบปะปลายนะฮะ อันนี้คือ นี่สวยมากโอ้โหสวยมากเลยเห็นไหมฮะลูกค้ามาเถอะลูกค้าต้องติดใจนะฮะป้อนอาหารอยู่เรื่อยเลยทีเดียวนะฮะ นี่ก็ห้องครัวเราจะไฮเทคนิดนึงนะฮะ เราจะมี คอมพิวเตอร์นะฮะร้านเราติดคอมพิวเตอร์ในห้องน้ำห้องครัวนะฮะห้องรับแขกนะฮะรวมถึงหน้าจอ หน้าตรงที่นั่งลูกค้าด้วยนะฮะร้านนี้คอมพิวเตอร์เยอะมากนะฮะมีคอมเครื่องเดียวลากไปทั่วร้านเลยอะไรอย่างเงี้ย เออก็จะดูดีนะฮะอันนี้ก็จะคือห้องน้ำของเรานี่ติดกระจกแล้วทาสีเขียวสวยเลย แล้วส่วนโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซน ส่วนตัว ซึ่งส่วนตัวจริงๆใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่เลยทีเดียวนี่สวัสดีคุณแม่ก่อน นี่เพราะมีคุณแม่นะฮะแล้วเราถึงจะเจริญรุ่งเรืองถึงทุกวันนี้แล้วก็ กับอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ อันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะว่าไม่ได้เลยทีเดียวโดนกันมาบ้างพอปะปายนะฮะแต่อยู่ไปแล้วก็ชิน <laughs> ก็ นี่นะครับนี่ก็คือร้านของเราก็ยังไงแล้ว สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้เนาะ หรือไม่ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวทางเราจะโชว์สินค้าให้ดูใหม่เรื่อยๆนะฮะเป็นรายชิ้นไปตอนนี้ก็เอาแค่รวมๆเป็นสกู๊ปพิเศษไปก่อนแล้วกันยังไงก็ เดี๋ยวเจอกันรอบหน้า อย่าลืมติดต่อมานะครับ